ที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการแก้ปัญหาอาการต้นทุเรียนที่เป็นก้านธูป ลักษณะอย่างนี้ครับ ต้นนี้คือต้นที่เคยเป็นอาการก้านธูปเมื่อประมาณ สิบ กว่าวันที่แล้ว แล้วเราได้ดำเนินการแก้ไขปรับปรุงหรือว่าส่งเสริมให้อาการก้านธูปเหล่านี้ดีขึ้น มาถึงวันนี้ครับ เป็นผลเป็นที่น่าพอใจว่าวิธีการในการที่ส่งเสริมให้อาการยอด เป็นก้านธูปนั้นหายไป เราดำเนินการแก้ไขด้วยวิธีอย่างนี้ครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะใช้จุลินทรีย์ผงครับ นี่ครับ นี่คือจุลินทรีย์ผงที่เราจะใช้หว่านนะครับขั้นตอนแรกนะครับ เราจะหว่านที่โคนต้นก่อน เหลือจากนั้นแล้วเราค่อยหว่านให้ทั่วบริเวณ รอบๆทรงพุ่มอย่างนี้ครับ เราก็จะหว่านหว่านไปเพื่อเป็นการส่งเสริม อ่านะครับ วิธีการแบบนี้ โอเคนะครับ ทีนี้ หลังจากที่เราเอาจุลินทรีย์ผงหว่านแล้วนะครับ ขั้นต่อไปเราก็จะใช้น้ำหมักตัวนี้ครับ เป็นน้ำหมักที่เราทำเองอ่าดูวิธีใช้นะครับ น้ำหนึ่งบัวรสเราก็ใส่ประมาณเท่านี้ครับ ร้อยซีซี ต่อไปนะครับ น้ำหมักตัวที่สองที่เราจะใช้ก็คือตัวนี้อันนี้จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง พี เอส บี นะครับ ประโยชน์เก่งในการกระตุ้นราก โอเค เราก็ใส่ไปประมาณนี้แหละครับ ร้อยซีซี เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอา รดสมทบตามไปเลยนะครับ วิธีการอย่างนี้ จะเป็นการกระตุ้นให้ รากฝอยทำงานนะครับ เมื่อรากฝอยทำงาน ยอดก็จะออกมาเองนะครับ ถ้ารากดี รากดียอดก็จะเดินนะครับ อ่า นี่คือขั้นตอนที่ อ่า หลายๆคนมีความสงสัยว่าทำยังไงบ้าง อ่า ก็จะอธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้อีกนะครับ ว่าจุลินทรีย์ผงนั้นมีหน้าที่ในการกระตุ้นให้เกิดรากฝอย เมื่อรากฝอยออกมา รากฝอยก็จะหาอาหารส่งมาบำรุงยอด จุลินทรีย์อีกตัวหนึ่งก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้เขาจะเก่งในการตรึงธาตุไนโตรเจน มาใช้ให้กับราก รากก็จะเอาไนโตรเจนขึ้นมาใช้ อีกตัวหนึ่งก็คือน้ำหมักที่เราทำมาเองเนี่ย ตัวนี้จะประกอบไปด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารเสริม และก็ธาตุอาหารรองครบถ้วน เราก็จะเอามารดราดอย่างนี้แหละครับ เป็นประจำ สม่ำเสมอ โดยเฉพาะทุเรียนต้นอ่อนอย่างนี้ สภาพอ่อนอย่างนี้เราจะให้ยังไม่มากแต่เราจะเน้นความถี่ คือหมายความว่า สามวันครั้ง สี่วันครั้ง สองวันครั้ง ก็แล้วแต่ วิธีสังเกตว่าเราจะส่งเสริมยังไงให้สังเกตดูช่วงที่กำลังแตกยอดอ่อนออกมาอย่างนี้นะครับ เป็นช่วงที่เขากำลังต้องการธาตุอาหาร เราส่งเสริมแบบขั้นตอนเมื่อกี้นี่ถือว่าถูกต้องแล้ว แต่ถ้ากรณีที่ใบแก่อย่างนี้แล้วเราสามารถใส่ให้เข้มข้นได้ สองต้นนี้เรามีไว้เพื่อที่จะเอามาไว้ในการทาบ ทาบขาหรือว่าเสริมขานะครับเราจะรอให้ทั้งสามต้นนี้แข็งแรง เราก็จะจับมาทาบกันเป็นการเสริมขา ทุเรียนต้นนี้ปลูกได้หนึ่งร้อย ยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดวันครับเป็นพันหมอนทองนะครับทีนี้ไปดูอีกต้นหนึ่งทางโน้นนะครับที่เราปลูกพร้อมๆกัน อ่า ตามมาดูครับ นี่ สภาพขณะนี้ครับที่จังหวัดบึงกาฬเนี่ย อ่าฝนกำลังหยุดตกมาได้หนึ่งวันสองวันแล้ว ให้ท่านสังเกตดูดีๆว่าอาการที่ฝนตกมาหลายวันเนี่ย เมื่อแสงแดดออกมาเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับว่ากำลังปรับตัวมันจะคล้ายๆกับว่าใบมันเหี่ยวลงมา ท่านไม่ต้องตกใจนะครับอาการอย่างนี้ถ้าหากว่ารากของเราดีด้วยการที่เราใช้จุลินทรีย์นะจุลินทรีย์ผงน้ำหมักอะไรต่างๆใส่ลงไป เดี๋ยวไม่นานรากเขาก็จะฟื้นคืนขึ้นมานะครับภายใน เจ็ดแปดวันข้างหน้านะครับตอนนี้เราโชคดีครับที่จังหวัดบึงกาฬมีแสงแดดออกมาแล้วนะครับแดดนี่ยังคงเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับ รากดีแดดดีอาหารดีนี่โอเคนะครับการพัฒนาของเขาก็จะ ค่อยๆเจริญเติบโตไปเรื่อยๆมีการดูแลทุเรียนเล็กอ่ะ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ อ่าต้นนี้ก็ปลูกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รู้สึกว่าต้นนี้จะสภาพราก สภาพใบค่อนข้างที่จะดีกว่าต้นอื่นๆเพราะฉะนั้นต้นนี้ไม่มีการสะดุดเลยนะครับมีการเจริญเติบโตมีการพัฒนาตามลำดับปลูกได้หกสิบวันแรกก็แตกยอดออกมานี่คือยอดที่แตกออกมาอ่าแล้วมาถึงวันนี้เกือบหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าวันก็แตก ยอดออกมาเป็นชุดที่สองของ